ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพบกับช่วง Fact Trip นะครับ วันนี้ผมเทรนเนอร์ป๊อกนะครับ ก็จะมาแนะนำ ห้า เทคนิคที่จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับอ่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับอ่ะก็สำหรับการนอนนะครับ ไม่ว่าใครเนี่ยที่อยากจะหุ่นดีสุขภาพดี ผิวพรรณดีนะครับ การนอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลายคนถ้าเกิดมีปัญหาในการนอนนอนไม่หลับ มันก็จะรบกวนกับสิ่งที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ห้า วิธีมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็ในเรื่องของการงดใช้โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนนอนอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์พวกนี้มันจะมีแสงสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยคุณอาจจะใช้แว่นนะครับที่ ตัดแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็ หรือว่าคุณจะงดใช้ก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วคุณไปอ่านหนังสือ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นครับ ข้อที่สองนะครับก็คือการยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยืดท่าต่างๆ ยืดขา ยืดแขน ยืดอก ยืดไหล่อะไรก็ตามนะครับ การยืดกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำช่วยให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะครับ แล้วเราจะนอนหลับได้ดีขึ้นครับ ข้อที่สามนะครับ เพิ่มไฟสีแดงในห้องนะครับ คุณอาจจะซื้อโคมไฟสีแดงนะครับ มาตั้งไว้ในห้องนะครับ ซึ่งไฟสีแดงเนี่ยมันจะช่วยนะครับให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะครับ มันจะไปตอบสนองกับระบบประสาทอัตโนมัติที่ชื่อว่าพาราซิมพาเทติกนะครับ ในการ ผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จะทำให้เรา หลับได้ดีขึ้นครับผม ข้อที่สี่นะครับ เรื่องของการกินนะครับ เราควรจะงดนะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ อย่างน้อย สามชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้านอนนะครับ นอกจากมันจะทำให้เรา หลับได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย มันจะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ เราต้องเข้านอนนะครับ ให้เป็นอย่างน้อยเป็นเวลาเดียวกันนะครับ บวกลบนิดหน่อยชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วร่างกายเนี่ยจะเริ่มชินนะครับ ว่าเราจะเข้านอนเวลานี้ แล้วร่างกายกลไกของร่างกายเนี่ยก็จะปรับให้เราง่วงนะครับ ในช่วงเวลาเหล่านี้เป็นประจำทุกวันนะครับ ก็สำหรับ ห้า เทคนิคเหล่านี้ที่พูดไปนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ลองทำดูนะครับ อันไหนที่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องทำนะครับ ก็เอาที่เราถนัดนะครับ do it what you can นะครับ but do it well ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบถูกใจนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ